If I could take you up in
คนเลย
tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
ไหนโพสพี่จอนเอาไปเอาไปแลกกับ
เออ
อะไรนะซีซอง
น้องจีซอง คือจริงๆจะติดชื่อด้วยแต่ว่าสติกเกอร์ยังไม่มาก็เลย
เออก็ดูแบบดูเขยไทยเลยอ่ะใช่ไหมพอมีเลขไทยอ่ะ
เออใช่เลขไทย
ดูแบบ
กูตั้งใจใส่เพราะเออดูเป็นเขยไทยอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเราจะเอาโปสการ์ดจอนนี่ไปแลกกับโปสการ์ดจีซอง กับพี่เตยใช่ไหมเขาชื่อเตยใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะ
อันนี้โบจอนนี่ที่ทำมาแลกกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ ไปเฮ้ยของเอิญมันได้สองใบนะคะเป็นใจเล็กกับใจใหญ่
ยอง
อันนี้ของเรา
อันนี้เขาเรียกกระดาษอะไรอ่ะ
กระดาษอะไรวะ กระดาษ
เฮ้ยเขาเขียนโนไอ้โนอิทไว้ปะ
อาร์ต
อืมใช้มันไหนดีใช้ไอเนี่ย
กระดาษอาร์ตสามร้อยหรือห้าร้อยหรือเท่าไหร่
เออมันดูมันดูใช่นะสามร้อย
รู้แค่มันเป็นอาร์ตอะโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะ แกะอะไรวะโปสการ์ดที่ได้มาจากพี่เตยอันนี้ของเพื่อน แอบดูไปแล้วนิดนึง อันนี้ของเรา ก็จะเป็น
ของมึงมีปะ
มีมีมี
ไม่เออพบอีกแบบเอา
เดี๋ยว
เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ ไม่ได้
ถ้ามันเหนื่อยก็พักบ้างนะคะยิ้มเยอะ Made my day มาก ขอบคุณค่ะ Made my day มาก
น่ารักมากเลยน้องจิ้งจอง แคนดี้แลบแบบแปดสิบบาท
เสียงเล็กเสียงน้อย อยากจะบีบหลอดลม
เออ ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ เจอเจอเก่าด้วย สองรอบเอ้ยเจอรอบเดียวไอ้มึงเจอสองรอบ ป้า
เราต้องมีท่าเต้นสักท่าหนึ่งไอ้อันนี้มันมันทำเยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไอนะคะนั่นคือเจ้าของช่องนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมา
เออเราก็จะมา
reaction
reaction
เพลง Gimme Gimme นะคะของ Nct ก็มาเริ่มกันเลย
อันนี้คือยังไม่ได้ดู ไอ้เหี้ยใครวะ
น้องหมา
โอ้โหมีคนเยอะ เฮ้ยเพลง กูไม่ใช่ กูบอกเลยว่าเพลงนี้ดีมาก
น้องมากับน้องมาสุดๆอ่ะ
โอ้ เอาโบไปทอด
อุ้ย ดูน้องมาดิ อุ้ย
ใครใครวะ
ยูตาใช่ไหมยูตายูตา
ใช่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 
อุ้ยจันนี่ อุ้ยให้ชอบมากอุ้ยให้ฉันพอมาก
เฮ้ยจริงมากเหมือนที่ต้าบอกเลย เออไม่เคยเพราะเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวยัง
ยังไม่เคยเพราะมาก
เออ จงเอ้ยไทยไทย
อ๋อ เฮ้ยชอบแบบที่แบบเป็นแบบพวกสูตรๆแบบเนี้ยคือแบบ
เออมันหล่อมันหล่อมันหล่ออุ้ยดูจงอูดิ
ใช่ปะ อุ้ยเราดูใจมีก่อน
อุ้ยเราชอบแจมินอยู่ Nct dream
เอ้ยอันนี้มันคือของอะไร
อันนี้ Nct สามเจ็ด
อ๋อวันทูเซเว่น
แจมิน Nct วันทูเซเว่น ว่าซั่น
เฮ้ยมึงดูใจจันนี่
ไอ้เหี้ยกูเลยว่าของรวม
หล่อมากอ่ะกูชอบชุดดำว่ะชุดชุดสุดเนี่ย น้องมาร์กอ่ะ
ยังไงก็เป็นลูกเหมือนเดิมปะวะแค่แบบน้องเกี้ยวกาดเฉยๆยังไงน้องมาร์คโฮลูกตลอดไปมั้ง
ไม่กูอยากได้เป็นผัวอุ้ยแทยงอ่ะ
ไม่ได้ยงหรอจริงว่ะแบบ
ไอ้เหี้ยหล่อมาก ส่วนดูกูชอบแจฮยอนมากเลยมันหล่อ
หรือหรือว่าหรือว่าหรือว่าคือกูจะเมนเมนนี่ดีวะ เมนไทยงเพิ่ม เฮ้ยชาหล่อมาก
อุ้ย อุ้ยดูจงมูดีจงเสียงแบบเออขอบจุดนะเขาแบบมาคู่กันบอกเสียงดีมาก มึงแทอิวว่ะเออแทอิวหล่อมาก
เนี่ยอิวหล่อมาก อุ้ย
ชอบชุดจองอูจังเลยอ่ะ
เหมือนแบบ ไม่อยู่แล้ว
กูตัวเก่งแล้วอ่ะ
number one เลย
โอ้ มึงมันแบบ
เออแบบเพลงมันก็ติดหูอยู่นะเดี๋ยวกลับบ้านไปกูต้องไปฝึกร้อง
เออ เออใช่
อุ้ยจงอูหล่อมากแบบ
จองอูว่ะ
พระเจ้าเลยอ่ะ
เทเทยูก็หล่อมากเทยูหล่อมาก มึงดูแจฮยอนดิเฮ้ยอยู่ตามหัวมากอะ
สามคนเลย นี่
โอ้โหเยี่ยมตายละไม่อยู่ละ
ว้าว
อ่าชูการเต้นของแทยงไปอีก
หล่อว่ะชอบอ่ะชอบเลยหล่อ
หล่อมาก
ค่ะ ไอ้เหี้ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกินแล้ว
เฮ้ยมันมาว่ะหลังจากจบคลิปนี้นะคะแล้วก็จะเมนพี่แทยงกับ
แทอิวจองอูจอนนี่เฮชานอุ้ยมึงดูยูตาไอ้เหี้ยตะเกีย
เออ ไปดู เอ็ม วี ใหม่ Nct หนึ่งสองเจ็ด ด้วย
ได้เลยจ้าโอเคโอเค
หล่อมากจะกรี๊ดบ๊ายบาย
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่เนี่ยอ่านอ่านเออ
เย้ เออกูเป็นจอนนี่เล่นดีกว่าว่ะ
อุ้ย มึงดูยูตาไอ้เหี้ยดูใจยอนดิอุ้ยมึงดูคนมาทุกคนนั่นแหละ
โอ้โหกูเป็นจอนนี่ด้วยอะมึงกูไม่แปลกใจที่แทยง
อุ้ยเจ๊ยอนหล่อมาก จบแล้ว เราจะพูดความรู้สึกนี้ก็คือดีมากเลยค่ะชอบแจฮยอนมากชอบจองอูยูตะมาก
เออเออเออ ชอบจอนนี่
เออชอบทุกคนเลยชอบแฮอิวแฮอิวก็คือแบบมากมากก็คือช่วงแบบตอนแฮแฮอิวไฮโนก็คือแบบโอ้
ชอบทุกคน เออชอบเขาคุยอะ
my god กูจะกูตุยแล้วกูไม่อยู่แล้วอะแจฮยอนตอนทำท่าแบบทำท่าเนี้ยแล้วก็แบบโอ้โหเหี้ยกูอยากตาย
ไอ้เหี้ยรถจะออกยังวะ
ไม่ออก กูอยากร้องไห้
เอายุ้ยไปโทษ ขอบคุณป่ะ
แจฮยอนหล่อมาก
ไม่คือจะบอกว่า บอกว่าอะไรอ่ะหล่อทุกคนอ่ะคือเอ็ม
ที่สุดแล้วว่าเออหล่อมาก
วี เนี่ยคือแบบ the best เลย
โอ
ชอบ้คือฟังครั้งแรกมันก็ติดหูเลยนะเอ๊ะ
เออ gimme อะไรนะ gimme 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 gimme
ชอบ
หล่อมากแบบแจฮยอนหล่อมากเลยทำไงดีอะ
ตอนแรกคือนึกว่าเพลงนี้มันเป็นของรวม
รอดูแจมิน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีแบบเออ one two seven เนี่ยมันก็แบบ หล่อทุกคนน่ะ
หล่อมาก
เออมีอะไรจะอวยและ ทรง handsome boy
คือแบบยูตะใช่ไหมจะมีตอนที่แบบกวักมือแล้วก็ยิ้มมาโหมึง แบบโอ้ my god แต่กูชอบยูตะมากเลยอ่ะเออ
เออแต่ยูตะยูตะหล่อไม่อยู่แล้ว เหมือนชอบทุกคนแหละใครหล่อมันก็ชอบแหละ ปะนี้ก็ก็จบการ
โอเคก็
react เท่านี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วล่ะ เพราะแบบเรา
ใช่ค่ะตอนนี้ก็
ต้านความหล่อไม่ได้
ห้าสิบสี่แล้วนะคะ อีกสองนาทีจะหมดคาบก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เออไปเตรียมกลับบ้าน
ไอจีเรา
ไอจีเราค่ะ